สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซ่อนผ่าตัดกันนะคะ มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ อู้เราต้องผ่าตัดใครโอ้ my god ฉันไม่เคยทำงานนี้มาก่อนนะคะ แล้วเราต้องเหยียบโอ้ my god โอ้ skibidi คือเราต้องทายาให้เขาก่อนนะทุกคนเบาๆหน่อยเด้อ จะได้ พาล้อฉันไม่อยากได้เซเน่ โอ้ ไม่นะไม่ไม่ไม่ สิ่งที่ฉันเสียเสียที่สุด ทำไมเนี่ย ต่อกระดูกให้เขาดีกว่า อะไรอะตรงนี้ต่อยังไง ต่อยังไงเอ่ย ต่ออย่างไรต่ออย่างไรอ๋อ แล้วก็ใส่รถเข้าไป เย่ เอาตะปูตอกเลยเอาไหม ตอนนี้เราก็จะเรียบแผลอ๋อไม่ใช่ทำไมฉันไม่ใช่อะ
มีทะเบียนสมรสอยู่แล้วไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกับผู้เสียหายก็คือนาย
ตึงตึง ตึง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 
มาสี่ปีไม่เคยรู้ว่าผัวเนี่ยมี
นี่นะคะทุกคนเราผ่าตัดขาสยดสยองมาก
ไม่ได้เขาเลยขอเลิกวันที่เกิดเรื่องเนี่ยนั่งรถกันไปเหมือนทำนองว่าเขาจะให้ผัว
นี่นะคะ
ขับรถไปส่งที่บ้านญาติ
อันนี้เป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะทุกคน
ก็เลยมีการ
ว้าวว้าว
ทำร้ายร่างกายเขา ถ้าดูจากคลิปปรากฏโชคดี
นี่นะคะเราจะมาเล่นเกมผ่าตัด
เลยหยุดแล้วผัว
ผ่าตัดเลเวลสาม
ส่วนตัวผัวหลบหนี
อัลโหลอัลโหล อย่าอย่าฉันไม่ขี้เกียจฟังขี้เกียจฟังเพราะว่า อะไรรู้ไหม ฟังไม่ออก เน็กโนเบลลี่เว เบ โอ้ขี้เกียจ ขี้เกียจ อืม อีหยังแยะอีหยังอ่ะ วอไป วอ แล้วฉันต้องทำอะไรอีก ฉันต้องทำอะไร ฉันต้องทำอะไรอีกเนี่ย ต้องทำอะไรต้องทำอะไรฉันงงไปหมดแล้วไปห้องผ่าตัดเปล่า
แล้วไปรู้ได้ยังไงว่าเขายังมีทะเบียนสมรสอยู่
ผมต้องไปทำอะไรก่อน ทำอะไรอ่ะ ติดกัน ผมต้องทำ อะไรก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องนี้คือห้องอะไร
ระยะเวลาสี่ปีนี้เราไม่ทราบเลยว่า
อ๋อฉันต้อง ตรงนี้ด้วยอ๋อฉันต้องนี้ โอ้ไม่ทุกคน โอ้ไม่ก็ฉันต้องมาดูโฆษณานะคะ เออไม่ได้อยากเล่นเนาะ
แต่ก็ยังจด
เออเนาะ
อยู่
ขี้เกียจ ไม่อยากเล่นเนาะ
ว่ามีเมียจดทะเบียนอยู่
ขี้แตก
ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นคนที่โดนตบก็เลยไม่สามารถจดทะเบียนร่วมได้ มันมีวงจรปิดใช่ไหม
ไม่อยากเล่น
ภาพกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุ
ว้าย พี่จิมมี่เพราะฉันไม่อยากเล่นเพราะฉัน
ภาพวงจรปิดจะเห็นว่าสีส้มนั่นคือ
โอเค ฉันอยากเล่นฉันไม่อยากเล่น
ซึ่งขณะนี้
อยากเล่นฉันอยากเล่น
ก็คืออะไรแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายปรากฏพลเมืองดีเนี่ยที่เขายืนอยู่ที่ปั๊มเนี่ยเขาเห็นว่า
ฉันไม่อยากเล่นเกมนี้มาก่อน
ที่ใส่ที่ภายกระเป๋าเนี่ยแล้วก็
เออฉันจะเล่นเกมนู้นฉันไม่ได้อยากเล่นเกมนี้
ผู้ชายไม่พอใจเอาของมา โยนลงมาจากรถสีส้ม
ไอ้พี่จี้อกหักรักซิกมา ที่บอกนะว่าฉันต้องมาดูโฆษณาแล้ว
ต้นวันนี้เราฟังแต่ผู้หญิงเพราะผู้ชาย
Oh no no
ถ้าดูจาก
ฉันต้องทำ
ทีมงานมาร์คเสียงตรงที่พูด
ต้องทำอะไร
เหมือนกับผู้ชายน่าจะจ่ายเรื่องการดูแลผู้หญิงเอาไว้เยอะพอสมควร
เออสุ่มสุ่ม
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมผู้ชายก่อนนะ
ฉันได้กาแฟ
เพราะวันนี้เนี่ยยังไม่เจอพี่สุชิน แต่ว่าเจอทางฝ่ายหญิงนี่ฮะอันนี้อ๋อที่โยนเสื้อผ้าทิ้ง
ทำอะไรอ่ะคุณ
คนเจ็บ
คุณจะซื้ออัพตลอด
ใช่ฮะจริงๆบางช่วงเนี่ยตอนแรกเลยก่อนที่ตัวของคนก่อเหตุจะออกไปอ่ะปรากฏว่าตอนแรกจะเห็นลักษณะก็คือก่อน
ฉัน ต้องทำอะไร อ้าว my god ฉันต้อง
เสร็จสับลงมาเนี่ยมันมีบางช่วงก็คือตัวน้อง
ค่ะ
เองเนี่ยเหมือนพยายามจะร้องขอชีวิต
ฉันอยากผ่าคลอด
ช่วงนี้ฮะผู้ชายมาเสื้อสีขาว
กรุณาเบาเสียงดูนี่นะคะ ไม่งั้นหูแตก
นี่ฮะนี่เหมือนผู้หญิงกราบอะ
ฉันอยากผ่าคลอด
แล้วตบหรือเปล่าโอ้ยตบ
โอ้ my god
เอาเนี่ยเทพไม่ได้ว่าให้ดูความรุนแรง
ไม่จริงนะ
มีสิทธิ์จะติดคุกนะฮะแล้วก็
แล้วฉันต้องทำอะไร หูแตก
ทำร้ายร่างกายเอาเพลงกลับไปใหม่นี่ฮะผู้หญิงกราบเท้ามุมจอด้านซ้ายนะฮะแล้วผู้ชายเหมือนจิกหัวเงยหน้าขึ้นมาแล้วตบแต่ก็ต้องฟังพี่สุชินด้วยพี่สุชินถ้าดูอยู่ติดต่อเข้ามา
เปิดเปิดเปิด
ก็ได้หรือจะไปโรงพักเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เพิ่มนี่ฮะแล้วไปเลย
หมอ
กลับไปอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ตอนพี่สุชิน
ฉันต้องทำอะไรหมอ
คลิปเสียงที่พี่สุชิน
ฉันเพิ่งมาฝึกงานครั้งแรก ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเสียอะไร
แต่ผู้หญิงบอกว่าจับได้ว่าพี่สุชินยังไม่อยากกับเมียอ่ะเปิดเสียงในคลิปก่อน
ทำอะไรกันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่เธอหลับเหรอ ต้องทำอะไร ฉันต้องทำอะไร ริงบาบูบูบาบาบู
คือพี่สุชินพูดมาคำนึงบอกกูไม่ฆ่าตายก็ดีเท่าไหนแล้วใช่ไหมมันมีตอนท้ายคลิปพอดีเลยเป็นจังหวะที่เราเห็นผู้หญิงอยู่ตรงประตูรถจะสอดรับกับทางซ้ายมือที่ผู้หญิงก้มกราบ
ริงบาบู จะต้อง ฉันต้อง ฉันต้องทำอะไร จะต้องรับภารกิจให้หมด
นี่ฮะ
กรุณาเบาเสียงเดี๋ยวนี้ไม่งั้นหูแตก ตูด
แกโกรธว่าทางด้านฝ่ายหญิงเอาอะไรมาพูดแต่ฝ่ายหญิงวันนี้บอกว่าจับได้เพราะพี่สุชินมีเมีย
เปิดนี่ อีกแล้ว
แล้วก็เลยไม่ยอมมาแต่งกับเขา อ่ะทั้งหมดนี้เอาว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะ
ว้าบ้าบ้า ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวรอฟังพี่สุชินเขาชี้แจง
ไม่ ไม่
แต่จากภาพก็เห็นว่าพี่สุชินตบไม่ตบคุณผู้ชมคงเห็นในเพไปตรงมุมจอเมื่อกี้หน่อยที่ตอนที่ผู้หญิงลงมาจากรถแล้วก้มกราบอันนั้นน่าจะเป็นหลักฐานซึ่งผู้หญิงบอกแล้วว่าจะไปเอาผิดนะฮะเพราะต้องก้มกราบเท้า
Skibidi Toilet เธอต้องทำอะไร ตรวจนี่เหรอ
นี่แล้วก็โดนตบ นี่ฮะ
สตาร์ทสตาร์ทไม่ได้เออ
เลยเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะ
โอ้ my god เธอเออ oh my god
กลับมาอีก เรื่องหนึ่ง ที่ขอนแก่นขอนแก่นนี่เห็นบอกว่าเป็นคนไปตามช่วยหาเสียงผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลน้ำพอง
หอหีหอหีโอ้ยใช่โยโชเนีย
จังหวะที่กำลังเดินหาเสียงคุณผู้ชมฮะ
ว้า ฉันไม่
ชื่อว่าคุณ
เอิญฉันเข้าไปในโลกกระดูกนะคะฉันไม่อยากด
สมนึกสมนึกเห็นบอกว่าโดนตบอีกเหมือนกันใช่ไหม
ใชู่ฮะเขาสงสัยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวของคนก่อเหตุน่าจะมากับเก๋งสีขาวคันนี้แล้วคุณผู้ชมเห็นตรงซ้ายมือของจอใช่ไหมฮะนี่คือขบวนของการหาเสียงอยู่ปรากฏว่าเหมือนคนก่อเหตุถือถุงอะไรบางอย่างแล้วมายืนรออยู่แล้วรอขบวนหาเสียงจะมาคือช่วงจังหวะที่มีการชกเข้าที่บริเวณใบหน้าเนี่ยภาพมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นเพราะว่าเนี่ยเป็นช่วงระหว่างที่เขาเดินสวนนะแล้วก็มีเก๋งขาวอยู่ปรากฏว่าช่วงเนี้ยที่มันมีรถหาเสียงเดินมาแล้วก็
โอ้ my god ฉันกดผิดจุด รอฉันต้องไปก่อนต้องได้โอ้ my god จะไม่ใจ ไม่ได้ เออทำ กา
รถหาเสียงผ่านมาแล้วก็คนก็เดินผ่านไปช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เกิดเรื่องแล้วชกกันพอชกกันเสร็จปุ๊บ
ไม่เอา อืม
คนก่อเหตุพูดคำเดียวแล้วเดิน้ผ่านไปเลยฮะโดยท้าบอกคนนี้นี่แหละที่พาพวกมาทำหันไปหาคนที่โดนชกแล้วก็เดินหลบหนีปรากฏเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ จะ ไป กา โอ้เหล็กใหญ่ขนาดนี้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอากลับไปสวนใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อกี้ตอนที่สวนมันเหมือนกับเดินแล้วไม่เหมือนกับไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่บังเอิญว่ารถหาเสียงมันบังแต่เห็นบอกว่าคนเจ็บบอกโดนต่อยใช่ไหม
ตึม ตึมเอ้าผิด
ใช่ฮะ
แต่ดูจากวงจรปิดเหมือนเดินผ่านไปเฉยๆแต่เขาอ้างว่าเขาโดนต่อย
ได้จ้ะ เดี๋ยวจัดให้จ้ะ
แม่อะไร
และเขาเชื่อว่าปมนี้คือปมการเมืองไม่ใช่เรื่องส่วนตัวคนที่โดนตบเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือลุงสมนึกแกบอกว่าแก
เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะต้มให้ในๆ นะที่รัก นี่ เดี๋ยวจะต้มให้ในๆ
แมว
มั่นใจว่านี่คือปมปัญหาการเมืองท้องถิ่นเพราะแกไม่เคยมีเรื่องกับใครแต่เห็นตบเสร็จอะเพต่อสิฮะ พอตบเสร็จแล้วมันเดินไปบนถนนเพวงจรปิดไปเรื่อยๆก่อนเอาเต็มจอก่อนเอาเต็มจอก่อนเอาวงจรปิดเต็ม
ที่เธอจะจะ
ข้าวไปอาบน้ำไป
จอก่อน
ข้าไปอาบน้ำก่อนเร็ว
นี่ฮะเห็นไหมมันปื๊ดเดียวเลย แล้วหลังจากนั้นเดินข้ามสะพานขึ้นรถไงแล้วบอกว่าข้ามจากรถของคนร้าย
มาต่ออีพีหน้า บาย
คือตัวของพี่สมนึกเห็นว่าคนก่อเหตุมันข้ามถนนไปแล้วเก๋งขาวก็เดินออกหลังจากนั้นมีการวนรถกลับ